ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชม ช่องแจ็คสามัญชนครับวันนี้อยู่ที่สวนทานตะวันของครูอามนะครับตอนนี้ หลังจากที่ทำคลิปไปนะครับใน ช่วงระยะหนึ่งที่ผ่านมานะครับตอนนี้ ดอกทานตะวันทั้งหลังบานแล้วครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งมุมสูงกันนะครับ เอาให้เบิ้งเลยครับ นี่ข้างหลังผมนะครับบานแล้วนะครับอยู่ที่บ้านหนองผืออำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเลยโรงเรียนมาประมาณ น่าจะประมาณ200 เมตร ไปทางน้ำตกห้วยจันทร์นะครับไปทางน้ำตกห้วยจันทร์ สีอยู่ขวามือถ้ามาทางตลาดอำเภอขุนหาญเฮานะครับขึ้นไปน้ำตกห้วยจันทร์แต่ถ้าลงจาก น้ำตกห้วยจันทร์ลงมาสิอยู่ซ้ายมือนะครับนี่สิเป็นจุดเด่นก็คือโรงเรียนนะครับ โรงเรียนนะครับนี่ก็ แต่ข้างหน้าป่ากล้วยเป็นป่ากล้วยมันสิหกในจักหน่อยนึงแนมเข้ามาก็เห็นนะครับ สิเห็นครับสามารถเข้ามาแวะถ่ายรูปได้นะครับ ที่สวนของครูอามนะครับตอนนี้ผมอยู่ ช่วงเวลาประมาณ8 โมงครับ ประมาณ8 โมงถึง10 โมงนะครับ แดดกำลังดีนะครับแดดกำลังดีแล้วก็ ในช่วงยามแลงนะครับประมาณ5-6 โมงแลง4-5-6 โมงแลงนะครับก็กำลังงามนะครับแต่ว่า ถามมาช่วงบ่ายยังมันร้อนนะครับแต่ผมแนะนำให้มาช่วงนี้นะครับเจ้าของสวนเพิ่นก็ใจดีนะครับ นี่นะครับสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้เจ้าของสวนบ่อยู่นะครับผมร้อยเข้ามานะฮะ เอาคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากที่สิเข้ามา ชมนะครับแต่ว่าถามว่าเป็นหยังผมยัง ถ่ายในมุมสูงเพราะต้นมันสูงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าผมถ่ายยังไง เอา บันไดนะครับ ผมอยู่เทิงบันไดนะครับตอนนี้ เพราะว่าคันบ่ขึ้นบันไดนี่มันบ่ได้นะครับต้นมันสูงนะครับ ธุรกิจบันไดนี่ตัวนี้ให้เช่า10 บาทนะครับบันไดเอา นี่ครับถ้าไผมีความสามารถขึ้นไปถ่ายเองอันถ่ายเองได้ก็บ่เป็นหยังนะครับก็บ่เป็นหยังนะฮะ บันได10 บาทให้เช่าเนี่ยเอา5นะครับบ่ได้หยังจริงจังมากมายนะครับ นี่นะฮะ <laughs> เป็นสวนทานตะวันของครูอามนะครับอยู่ข้างทางพอดีนะครับไป ทางตรงห้วยจันทร์ก็สิเห็นนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้เบิ่งมุมสูงๆดีกว่านะครับไปครับ นี่ครับกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับผมสวยงามนะฮะแต่ข้างในนี่เสียดายครับเขาไปถ่ายบ่ได้มันอันนี้ มันต้นสูงแล้วก็ข้างในมันแน่นนะครับเดี๋ยวให้ผมเบิ่งมุมสูงนะครับ เนี่ย เบิ่งได้แล้วครับ ภาพบรรยากาศ ของทางสวนนะครับ ให้เบิ่งกันนะครับ ผมมันก็ อาณานาทีบานไปจนถึงสิ้นเดือนเมษานะครับ ตอนนี้นะครับก็มีเริ่มกำลังตูมแล้วก็บานแน่แล้วยังแน่แล้วนะครับ จะได้ก็เชิญทุกท่านนะครับ แวะเข้ามา ชมได้นะครับสำหรับสวนกวามนี่ครับบันไดครับผม มันสูงแห้งนะครับ เขามาถ่ายรูปได้นะครับ จะได้ก็ขอบคุณสำหรับการชมและการติดตามฝากกดแชร์กด Subscribe ครับหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งกำลังใจมอบให้กันครับช่องแจ็คสามัญชนครับขอบคุณครับผม